เนี่ย เออ โบบะโบบะเกินนะครับว่าไอ้ปืนเนี่ยผมเคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูหรือเปล่าแต่ไอ้คลิปที่แล้วเนี่ยผมน่าผมน่าจะถามคนดูนะครับว่าเฮ้ย ผมเคยทำคลิปปืนนี้ไปแล้วหรือยังนะครับเออน่าจะถามคนดูซะก่อนแต่ นะทำอีกรอบก็คงไม่เป็นไรใช่ไหม คงจะไม่มีใครแบบบ่นเยอะ <laughs> กับปืนนี้อ่าไบสันใช่ไหมอ่า นะครับปืนนี้มันไม่มีถาวรในเกม PB นะครับแต่มีขายเป็นวันอยู่ในคลังแสงนั่นเองใช้แคสในการซื้อต่างหากนะครับผมเอาจริงๆเนี่ย คือในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่นไบสันเดี๋ยวแป๊บนึงนะไบสันตัวที่มันแบบ ตัวที่แบบมันเนียบซีรีส์ X มัดนะครับคือมี power อยู่ที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ค่าความแม่นยำนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หน่วยกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าไอตัว X มัดนี้น่าจะโกงน่าดูเลยมั้งเนี่ยไม่รู้นะครับว่ายังไงแต่ว่าเอาจริงๆเดิมๆไบสันตัวดั้งเดิมเนี่ยมันเจ๋งอยู่แล้วนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมจะเปิดแค่ไบสันตัวดั้งเดิมแล้วก็ตัว X มัดนะครับ เอาจริงๆตัว ไอสีทองกับตัว X มัดเนี่ยก็ต่างกันเรื่องแบบ stat ตัวปืนเนาะเออแต่จำนวนกระสุนเท่ากันนะครับ power ความแม่นยำอะไรเงี้ยต่างกันประมาณหนึ่งนะครับแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะเล่นไบสันก่อนแต่ไบสัน ผมจะยังไม่ใส่ฉายาเกี่ยวกับปืนกลนะครับให้ดูกันเลยนี่นะครับก็คือ มันก็ที่ใช้อยู่ก็เกี่ยวแหละแต่ว่า มันไม่ได้เกี่ยวกันถึงขนาดที่แบบเฮ้ยใส่ควบคุมแรงถีบมาเฮ้ยใส่ลั่นมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าครับผมโอเค let's go เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันสิจำได้มันนิ่งมากอันนี้คือคลิกย้ำๆคลิกย้ำๆนะครับอ่าแต่ถ้าคลิกซ้ายค้างมันส่ายอยู่แล้วล่ะ นะครับแต่คลิกย้ำๆคือคือดีมากกับเกียร์ นะคือดีมากเลยเกียร์เกียร์รู้ปะ อืมเดี๋ยวไปลองแบบ หายิงคนสักหน่อยสิ เรียบร้อย หลอยครับ ไม่รู้ยังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าไบสันมันก็เป็น ปืนนั่นมันก็เป็นเป็นปืนที่แบบว่าเฮ้ย เป็นปืนที่แม่งนิ่งนะเว้ยแล้วใช้แคส ในการซื้ออีกต่างหากโอ้ฆ่าตัวตายเลยเหรอ โอ้ทำไมอ่ะฆ่าตัวตายเลยเหรอ โอ้โหอัดตัวยับครับผม อัดตัวอยู่แล้วนะครับเรื่องอัดตัวไม่ต้องห่วงครับโนนหนึ่งครับผม <laughs> อัดตัวโนนหนึ่งอยู่แล้วโอ้โห อัดตัวยับ นิ่ง โคตรนิ่งนะมันถือว่าดีเออนิ่งไหมล่ะ เอาหัวมาหมงกระสุนครับคนดูครับเดี๋ยวมาวัดใหม่ที่ตรงนี้ เขาจะโผล่ไหม หัวไปหนึ่ง โอ้โหโอ้ <laughs> โอ้ยกู ยิงไม่ค่อยโดนเลย ปืนกูต้องไปฝึกไปเยอะๆจริงๆเลยโดนหน่อยอะเมื่อกี้คนดู <laughs> ไอตัวข้างๆอ่ะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ เอ๊ะเรียบร้อย อ่ะลองดูไม่แจ่มไม่รู้จะพูดยังไงละจริงๆ โอ้ไม่เห็นหัวเลยอะเห็นแต่ว่ามันยิงไม่โดนนะเดี๋ยว headshot ครับ น่าจะดีน่าจะดี ของแบบนี้ต้องรอดูครับว่าดีจริงหรือเปล่าถูกไหม เออมันต้องรอดูเว้ย ไบสันอยู่เกมอื่นสำหรับผมนะไบสัน เป็นปืนที่แม่งโอ้โหทรงมันแบบดำๆเท่ดิ <laughs> ผมไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยตอนนี้ เดี๋ยวโดนสอยระหว่างทาง โอ้ทีมงานฝั่งตรงข้ามคุณภาพเกินอ่ะผมไม่ชอบเลย มาดิมาดิ โอ้สุดยอด แม่นแม่นแม่นทีมเราแม่น โอ้โอ้โอ้ดูดิออกจากบ้านปุ๊บ เหนื่อยเลย เรียบร้อยเกมจบครับผมยังไม่ทันได้ลองปืนอะไร ได้ดีมากเท่าไหร่ ไบสันต้องน่าจะต้องใส่ฉายาแล้วหรือเปล่า เนาะน่าจะต้องเล่นฉายาแบบ แจ่มๆแล้วล่ะฉายาปืนกลผมจะใส่ควบคุมแรงถีบเอาง่ายๆผมจะพยายามยิงแต่หัวลองดูดิจะพยายามเล็งแต่หัวต้องลองดูครับมันไม่ลองไม่ได้เว้ยเออถือไบสันเอ็กมัดเลยเอาจริงๆมันน่าจะดีอะ ไม่โผล่เว้ย เรียบร้อยขึ้นบ้านมาแบบนี้เรียบร้อยครับผม headshot ครับ ทีมเราช่วยผมด้วย เรียบร้อย โอ้โห ทำไมบ้านเราโดนเข้าโดนเข้าเอาเข้าเอาเลยว่าตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วนะเว้ย จริงๆบ้านเราโดนเอาโดนเอาเลยอะโดนเข้าที่ไหนเลยตอนนี้ เนี่ยดูดิ โอ้โห ต้องดันบ้างแล้วปะ จังหวะเนี้ย อืม เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหเรียบร้อยยิงตัวนี้ทางขวาโผล่ทำใจเลย ไม่โดนเลยไหม อืม ทำไมเราไม่กล้าโผล่เหรออืม อืมอืมมีคนเล็ง โอเค สวยโอ้โหสุดยอด สุดยอด อืมเรื่องหลอยไว้ใจผมอืม โอ้โหยิงไม้ดอน โอ้โหแตก อุ้ยคมกริบ ชาว Point Blank ชาว Point Blank สมัยนี้แม่นมาก โอ้โหดูครับผมคมชิบหายเฮ้ยพวกพี่พวกพี่จะแม่นกันเกินไปหรือเปล่าโอ้โห ทำไมหัวกันดีจังอ่ะ เนี่ยให้ผมได้แบบนี้บ้างเหอะ เออเนี่ยผมได้แบบนี้บ้างดิเออผมไม่ค่อยได้เลยเนี่ย มาแล้ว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 สายบ้านเรามาแล้ว โอ้โหมาสองลุมหนึ่งตลอดเลย อืมมาสองลุมหนึ่งตลอดเลยนะจ๊ะ อืม เออเนี่ยถ้าพอวัดระยะแบบนี้ได้ก็โอเคแหละ โอ้ตัวพิษไม่ ขอร้องเถอะ ดึกแล้วคนโหดมันเยอะน่าจะใช่ น่าจะใช่นะ ใช่ไหมเล่า อ่าดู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  ดูดิดึกแล้วคนโหดมันเยอะครับผม นะฮะยิงหัวยิงอะไรกันโป๊ะปะโป๊ะปะนะฮะโป๊ะปะโป๊ะปะโอ้โหยิงกันแม่นแม่น จะมาทำให้แบบว่าเฮ้ยไบสันกลับมาโดดเด่นโลดแล่นอีกครั้งแต่ด้วยฝีมืออันน้อยนิดของข้า ข้าไม่สามารถเอากลับมาได้อย่างนั้นเลย โอ้โอ้โอ้แมวนะตาที่แล้วก็โดนเขายิงก่อน เออมันต้องอย่างนี้ เออเนี่ยมันต้องอย่างนี้เนี่ยค่อยๆยิง แบบว่าให้ให้ผมได้คิวแบบอย่างนี้ไม่ใช่ตาที่แล้วแม่งแบบโอ้โหโบ๊ะบะโบ๊ะบะเกิน หน้ากากเด้งครับ กูเศร้าเลยครับ มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออรอตั้งนาน กว่าจะมานะอืม ไปสุนก่อน หัว หัวดี หัวดีๆเลย โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยโห อย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้โหเรียบร้อย เอ เค บอม ไอ้ปืน เอ เค บอมเขาไม่ได้ยิงบอมแต่เขาเข้ายิงยิงเข้าหัวผมเลยอ่ะเข้าเต็มกระหม่อมเลยอ่ะ ปัง ไปส่วนก่อนจ้า โอ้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  สุดยอด <laughs> พอยิงนี่สี่หัวเสร็จปุ๊บโอ้โหคุณจะแตกตายทันที มาดันมาบ้าง ดันเข้าบ้านเขามาบ้างอะไรเด้งอะไรเด้งขอร้องอย่าเด้งแบบนี้ นะขอร้องอย่าเด้งอย่าเด้งแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าเล่นแบบนี้ได้ไหม นะ ผมไม่ชอบเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนไม่เหมือนมีคนเล็งหัวโอ้นั่น อ่าพี่ถือแก๊สมาแล้ว ได้ข่าวว่าน้องๆอยู่ข้างในปาแก๊สไป ยิงตายเราก็จะยิงปาแก๊สอะผมพูดเลยโอ้หน้ากากเด้งอีกแล้ว อืม หน้ากากเด้ง เสร็จ โอ้เหมือนว่าทีมจะแพ้ไป ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะ อืมเอาแก๊สไป <laughs> คลิปนี้แบบยิงช็อตหัวได้ไม่ค่อยเยอะเนาะมากสุดสูงสุดก็แค่สี่หัวไหม ดูดิ เออมากสุดผมทำได้แค่นี้นะครับโอ้โหเล่นได้แค่นี้จริงๆแบบ หรือว่าแบบว่าเฮ้ยผมจะเจอคนแม่นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะเว้ยแต่ว่ายิงมันมากเลยนะโอ้โหผมทำได้แค่นี้จริงๆผมไม่รู้นะว่าผมเจอแบบฝั่งตรงข้ามของแม่นของโหดหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เออแต่ก็เล่นได้แค่นี้นะเล่นได้แค่นี้จริงๆงั้นถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm